วันนี้พี่มี gyroball บริหารข้อมือนะครับ ก่อนที่น้องๆจะไปชูตเบเบดกันนะครับ หรือใครชูตเบเบดเมื่อยๆนะ เรามาบริหารข้อมือกับ gyroball กันก่อนนะครับ วิธีเล่นก็คือดูตามลูกศรตรงนี้นะครับ หมุนนะครับ บางคนได้ไปเล่นไม่เป็นนะครับเขย่าเขย่าเขย่าจนแย่นะครับ ก็ไม่ติดนะครับ ดูวิธีเล่นก่อนนะครับ กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ พอตึงมือแล้วปล่อยนะครับ เอาให้ตึงเลยนะ เอาให้ตึงสุดๆเลยนะครับ แล้วลูกบอลจะหมุน ตามความไอ้นี่นะครับ ตามแรงโน้มถ่วงของลูกบอลเลยนะครับ นี่แบบนี้แล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยเสร็จปั๊บเราก็หมุนตาม balance ตามลูกบอลเลยนะครับ นี่ ยิ่งแรงไฟก็จะยิ่งเปลี่ยนสีนะครับ บางทีก็อาจจะดับนะ น้องๆต้องแรงจริง ๆ นะครับ ต้องแรงจริงถึงจะติดนะ น้องๆคนไหนหรือผู้ปกครองคนไหนนะครับทำงานหนักอยากบริหารข้อมือนะครับ สามารถกด gyroball ไปบริหารข้อมือได้เลยนะครับ เล่นแบบนี้สนุกๆนะครับ ยิ่งแรงไฟยิ่งเปลี่ยนสีนะครับ จะมีระดับไฟนะครับผมนี่ นะครับ สนใจไปกดในตะกร้าได้เลยนะครับ